สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้เราจะทำซอสพริกของจีนกันนะคะ ที่เขาเอาไว้ปรุงอาหารและก็เพิ่มสีสันให้อาหารนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างและทำขั้นตอนการทำทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำพริกแห้งเม็ดใหญ่ กับพริกแห้งเม็ดเล็กแช่น้ำให้นุ่มก่อนนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงของซอสพริกก็จะมีพริกแห้งที่เราแช่น้ำ มีซอสพริก มีน้ำมัน มีน้ำเปล่า มีซอสปรุงรส มีน้ำส้ม มีกระเทียมสับ มีขิงสับ มีพริกไทยป่น มีน้ำตาล และก็มีพริกป่นค่ะ พริกที่เราแช่น้ำพอนุ่มแล้วเราก็สะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำซอสพริกกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับ ใส่ขิงสับ เราจะผัดขิงกับกระเทียมทั้งสองอย่างนี้ให้หอมและก็เหลืองสวยนะคะ ลักษณะแบบนี้เราก็ใส่พริกที่เรานำไปปั่นลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสพริก ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยป่น ใส่พริกป่น ใส่น้ำส้มสายชูธรรมดาของเรานะคะ ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำไปครึ่งนึงก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลมันละลายดีและส่วนผสมทุกอย่างของเราที่ใส่ลงไปให้มันเข้ากันดีค่ะ พอมันเริ่มข้นขึ้น เราก็จะใส่น้ำที่เหลืออยู่ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็คนต่อไปจนซอสพริกของเรามันเริ่มเหนียวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เราจะปั่นให้เนื้อซอสพริกของเราละเอียดยิบเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปปรุงอาหารก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพิ่มรสชาติให้อาหารแล้วก็เพิ่มสีสันให้อาหารค่ะ ซอสพริกของจีนก็ทำไม่ยากนะคะ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ